คุณหมอขุนเขาพระเอกณเดชน์คุกิมิยะโชว์แมนสุดบุกมาปกป้องเจมส์จิรานางเอกคิมเบอร์ลี่กันถึงห้อง เพราะเกิดเหตุการณ์ไม่น่าไว้วางใจ เรียกว่าคนร้ายเปิดทางให้สร้างโมเมนต์ไปอีก feeling ในฉากสดใสสุดเพราะเจมส์ดีใจที่ผู้มาหาถึงห้อง ขุนเจนนั่งกินไก่ทอดกันมุ้งมิ้งแถมยังเสิร์ฟจังหวะ love love สุดคลาสสิกล้มจุ๊บให้ขนลุกกันไปอีก เบื้องหลังแบร์คิมอย่างเซียนจำทั้งบททั้ง blocking ได้เป๊ะ ให้คน in love เล่นฉาก sweet ก็ง่ายแบบนี้ละค่ะ มารอดูความหวานของแบร์คิมในสืบลับหมอระบาดค่ะ
ดีใจอะค่ะ ก็เขินแหละ แต่ว่าก็คือแบบด้วยความที่ต๊อกเก่งชอบแอลผู้ชายแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบเปิดเผยอะเนาะ ก็จะเปิดเปิดหน่อย ชวนนอนในห้องเลยอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นมิติใหม่ก็น่ารักดีค่ะ เจมเป็นคนชัดเจนมาก
น่ารักน่ารักคิมเล่นน่ารัก ด้วยสถานการณ์ทำให้ขุนเขาเนี่ยจะไปเอาของยืมเขา เขาก็จะเอาของมาให้ผมชนกันปรากฏว่าไปเหยียบถุงพลาสติก
อืม
แล้วก็ลื่นพอลื่นปุ๊บเราก็ด้วยความที่ว่าเราก็เลยช่วยโอบไว้
ลื่น
แล้วก็ล้มทับกัน
อืม
แต่มีเหตุผลนะคือลื่นถุงพลาสติกไง
มีเหตุผล เออ
เออไม่ได้แบบว่าชนแล้วก็เอ้ย
ลม
เฉยๆอะไรอย่างนั้นไอ้นี่เขาชอบอยู่แล้วใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็เหมือนแบบเริ่มมีความสุขมีรอยยิ้มกับเขาอะแต่ก่อนก็ซีเรียสเรื่องงานอะไรเงี้ยไปตลอดตอนนี้ก็เหมือนมีเขาเข้ามาในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราค่อยๆแบบมี
อืม
part ความสุขขึ้นมามากขึ้นอะไรเงี้ย
ฝากด้วยนะคะสำหรับฉากแบบกุ๊กกิ๊กเพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้ว
ใช่
ก็หวังว่าทุกคนจะฟินไปกับเรา
yes